สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่หน้าศาลหลักเมือง สิงห์บุรีนะครับ วันนี้ ไปกราบหลวงพ่อแพวัดพิกุลทองนะครับ เราจะเริ่มต้นกันที่ศาลหลักเมืองนี้นะครับ ผมยืนหันหลังให้ทางลงมาจากสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ศาลหลักเมืองอยู่ทางซ้ายมือ ตรงไปอำเภอบางระจันนะครับ ขวามือคือไปชัยนาท มาจากถนนสายเอเชีย ลงสะพานข้ามแม่น้ำ แล้วข้ามไฟแดงแรกมานะครับ ถึงไฟแดงที่สองเลี้ยวซ้าย ไปอำเภอค่ายบางระจันนะครับ อย่าหลงนะครับอำเภอค่ายกับอำเภอบางระจันคนละที่กันนะครับ มีคำว่าค่ายนำหน้าครับ เมื่อท่านขับรถ เลยวัดพระนอนมาแล้ว ประมาณห้ากิโลนะครับก็จะมาถึงตรงแยกนี้ สังเกตดูนะครับวัดพิกุลทอง แยกซ้ายเลี้ยวซ้ายมานะครับตรงไปจะเป็นอำเภอค่ายบางระจันครับ ขับตรงมาเรื่อยๆก็จะถึง วัดพิกุลทองเลยนะครับ ฝั่งตรงป้ายนี้จะเป็นเขตของสงฆ์นะครับเป็นพระอุโบสถเป็นหอเรียน ส่วนฝั่งองค์พระใหญ่จะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวสำหรับ นักท่องเที่ยวทั่วไปนะครับ ทางขวามือคือไปอำเภอท่าช้างนะครับ ทางด้านซ้าย มาจากสิงห์บุรี ตรงลานจอดรถด้านหน้า ข้างประตูทางเข้าจะเป็นวิหารของสมเด็จพุทธจารย์โตนะครับ เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปกราบสรีระหลวงพ่อแพร ซึ่งหลายๆท่านยังไม่ทราบนะครับว่าสรีระท่านอยู่ที่ไหนตามผมไปเลยนะครับ ผ่านประตูเข้ามาด้านซ้ายเป็นพระอุโบสถนะครับ ตรงกลางนี่จะเป็นศาลา สำหรับฉันภัตตาหารของพระเณรนะครับ ด้านขวาจะเป็นโรงเรียนพระปริยัติธรรมนะครับสำหรับพระสงฆ์สามเณร เดินผ่านศาลา ที่ฉันภัตตาหารตรงไปเลยนะครับตามทาง นี่คือมณฑป ที่ประดิษฐานสรีระของหลวงพ่อแพรนะครับ เป็นมณฑปติดแอร์ ถอดรองเท้าแล้วเดินขึ้นไปเลยนะครับ เปิดประตูเข้าไปก็จะเห็นโกศตั้งอยู่ตรงกลางเลยนะครับ รูปปั้นหุ่นขี้ผึ้งหลวงพ่อแพอยู่ด้านหน้า ท่านจะเห็นพวงหรีดของในหลวงรัชกาลที่เก้า และพระบรมวงศานุวงศ์เรียงอยู่หน้าโกศนะครับ หลวงพ่อแพท่านเป็น พระอริยสงฆ์ ผู้เปี่ยมด้วยเมตตาแห่งสิงห์บุรีนะครับ จนได้รับการยกย่องให้เป็นเทพเจ้าแห่งลุ่มแม่น้ำน้อย ถึงแม้ท่านจะละสังขารไป ยี่สิบ กว่าปีแล้ว ด้วยเกียรติประวัตินานับประการ และวัตถุมงคลที่เป็นที่เลื่องลือเป็นที่สะสมแสวงหามาโดยตลอด หลวงพ่อแพท่านเป็นชาวสิงห์บุรีโดยกำเนิด เกิดเมื่อวันจันทร์ที่หนึ่งมกราคม พ.ศ. สองพันสี่ร้อยสี่สิบแปด วิทยาฐานะ พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ สอบได้เปรียญธรรมสี่ประโยค ณ สำนักเรียนวัดมหาธาตุ กรุงเทพ ท่านได้ศึกษาด้านสมถกรรมฐาน และวิปัสสนากรรมฐาน ที่สำนักพระครูภาวนาวัดพระเชตุพน และยังได้เป็นศิษย์รูปหนึ่งของสมเด็จพระวรรณรัตน์วัดมหาธาตุด้วย ต่อมา ท่านจึงเดินทางมาฝากตัวเป็นศิษย์ กับหลวงพ่อศรีเจ้าอาวาสวัดพระปราง ที่วัดพระปรางสิงห์บุรีด้วยนะครับ หลวงพ่อแพร ท่านได้รับตำแหน่งเจ้าอาวาส วัดพิกุลทอง ในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ โดยขณะนั้นท่านมีอายุเพียง ยี่สิบหก ปี สมณศักดิ์สุดท้ายเป็นพระราชาคณะชั้นธรรม ที่พระธรรมมุนี หลวงพ่อแพรท่านมรณภาพเมื่อวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง รวมสิริอายุ เก้าสิบสี่ ปี พรรษา เจ็ดสิบสาม หลวงพ่อแพรเริ่มสร้างวัตถุมงคลตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง พระเนื้อผงที่มีราคาแพงที่สุดคือสมเด็จแพพัน สร้างเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบ ส่วนพระเนื้อโลหะที่นับว่าได้รับความนิยมสูงสุด ก็คือพระสมเด็จทองเหลือง ปี พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ มีสองพิมพ์คือพิมพ์ลึกและพิมพ์ตื้นนะครับ วัตถุมงคลของหลวงพ่อเริ่มหายากและมีราคาสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ แล้วก็มีของปลอมเพิ่มตามมาด้วย เมื่อกราบสรีระหลวงพ่อแพรกันแล้ว ผมก็จะพาเดินมา ที่หลังมณฑปหลวงพ่อนะครับ คือด้านหลังวัดนั่นเอง ซึ่งอยู่ติดกับแม่น้ำน้อยครับ นี่คือแม่น้ำน้อยนะครับ วัดพิกุลทองอยู่ติดแม่น้ำน้อย ฝั่งตะวันออก เดินออกจากรั้ววัดมาก็จะถึงแม่น้ำเลยนะครับเพราะอยู่ติดแม่น้ำน้อย ก็จะมี ปล่อยนกปล่อยปลานะครับมีจำหน่ายอยู่หลังวัด สะพานที่เห็นนี่คือสะพานข้ามแม่น้ำน้อยนะครับ รถวิ่งได้ทีละคันเท่านั้น ไม่สามารถสวนกันได้ ผมเรียกว่าสะพานวัดใจ เพราะต้องคอยสังเกตอีกฝั่งหนึ่ง ว่ามีรถหรือไม่ถ้าไม่มีก็ข้ามได้ครับ ด้านหลังวัดก็มีร้านขายนกขายปลาสำหรับ ท่านที่ต้องการปล่อยนกปล่อยปลาด้วยนะครับ ก็จะเป็นพวกปลาไหลปลาดุก แล้วก็ตะภาพน้ำตัวเล็กนะครับ บางครั้งก็จะมีหอยด้วย ที่ร้านจะมีโพยให้ดูอ่านตามนะครับวิธีอธิษฐานก่อนปล่อย ก็มีขนมปังแล้วก็อาหารปลาขายด้วยเพื่อเลี้ยงปลาหลังวัด ปล่อยนกปล่อยปลาเสร็จแล้วก็กลับเข้ามาข้างในนะครับ เดินกลับเข้ามาด้านขวามือของวิหารหลวงพ่อแพ ก็จะเป็น กุฏิหลังเก่าของหลวงพ่อนะครับ อาคารหลังนี้ เก็บรถตู้ พาหนะประจำตัวของหลวงพ่อแพก่อนมรณภาพนะครับ มีอยู่สองคัน สีครีมและสีขาว สังเกตดูดีๆนิดนึงนะครับเพราะว่ากระจกมันสะท้อน นี่คือพระอุโบสถอยู่เยื้องๆกับโรงจอดรถนี่เองครับ สวยงามมากนะครับ ทางวัดต้องติดตะข่ายเพื่อกันนกนะครับ นกพิราบเยอะมาก นี่คือด้านหน้าประตูพระอุโบสถครับ ที่หน้าต่างจะมีปริศนาธรรมอยู่ด้วยนะครับสังเกตดูดีๆ แล้วก็ข้าม มาเที่ยวฝั่ง พระใหญ่นะครับ ผมถ่ายจากลานจอดรถนะครับอยู่ด้านซ้ายขององค์พระใหญ่ ถนนเส้นนี้จะวนไปตรงหน้าพระใหญ่ได้นะครับ ด้านซ้ายติดลานจอดรถนี้ ในซุ้มต้นไม้ในกลุ่มต้นไม้จะเป็นร้านค้านะครับมีหลายร้านนะครับเยอะมาก ต้องเดินเข้าไป พระศิวลีจะอยู่ ในวังมัจฉานะครับเข้าไปนิดนึงอยู่ด้านซ้ายขององค์พระใหญ่นะครับ ท่านสามารถเข้ามากราบพระศิวลีตรงนี้ได้เลยนะครับ นี่นะครับทางเข้าไป จะมายืนให้อาหารปลาตรงนี้ก็ได้นะครับ มีหลังคากันแดดกันฝน มาทางด้านขวาขององค์พระใหญ่นะครับ จะมีวิหารคดรอบองค์พระใหญ่ และมีพระพุทธรูป ปางประจำวันต่างๆเรียงรายอยู่นะครับ ลานภายในสามารถเดินวนออกมาด้านหน้าองค์พระใหญ่ได้นะครับ บริเวณด้านหน้าเดินมาก็จะเป็นวังมัจฉานะครับ มาให้อาหารปลา เดินออกซ้ายขวาได้เลยนะครับ พระสังกัจจายองค์ใหญ่ จะอยู่เยื้องๆองค์พระใหญ่มาทางด้านขวานะครับ อยู่ติดกับ บริเวณที่อุบาสกอุบาสิกา มาถือศีลกันนะครับ บริเวณถนนทางเข้าจะมีลานสำหรับถ่ายภาพนะครับ จุดนี้เป็นจุดมหาชนอีกจุดหนึ่ง ที่คนนิยมมาถ่ายรูปกัน ภาพจะออกมาสวยมากนะครับถ้ากล้องดีๆแสงดีๆนะครับ ถนนเส้นหน้าองค์พระใหญ่นี้ถ้าขับตรงไปก็จะออกไปสู่ถนนสิงห์บุรีอ่างทองนะครับ ขับตรงไปประมาณสามกิโล ขี่Monkeyพามากราบสรีระหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทอง ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ หากท่านชื่นชอบถูกใจฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ผู้สนับสนุนขี่Monkeyพาใครเที่ยว ร้านคุณกุ้งปลาแดดเดียวสิงห์บุรี ผู้ผลิตจำหน่ายทั้งปลีกและส่ง ปลาช่อนแดดเดียว ปลาสลิดแดดเดียว สั่งซื้อสินค้าทางข้อความ ใน เฟซบุ๊ก หรือ ไลน์ ได้เลยนะครับ เรามีบริการส่ง สินค้าทั่วประเทศเลยนะครับ ขอบคุณครับ